สมาชิก เขาเรียกสมาชิกเลยไหม
<laughs> เฮ้ยดูยิ่งใหญ่นิดนึง
คือเออมันมันมันดูยิ่งใหญ่ยังไงก็ไม่รู้ไม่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 ต้องถึงกับสมาชิก
อย่าเพิ่งสิ เออ ไม่ไม่ไม่เอาเอา เข้าเข้าร่วมกับ
อืม
กับกลุ่มเล็กๆนะคะ
อ่า
ที่จึงจะก่อตัวเราต้องมี
เข้า
story นิดนึงนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ากลุ่มเราเริ่มต้นวันนี้อันเดียวกับงานไหมเปิดเลยนะจ๊ะ
อ่ะ อ่าวันที่ยี่สิบเก้าไงวันที่ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้าพฤศจิกายน
โอ้เป็นไงนะ ยี่สิบเก้าพฤศจิกา วันดีเอ๊ะวันนี้มีเลิกแต่งงานไหมจ๊ะ
โอ้ย
ถ้าเมื่อวานมีนะ
น่าน่าจะมีนุ่มนิ่มเชื่ออย่างอีกอย่างหนึ่งว่า
อืม ว่า
ทุกพื้นที่ในโลกใบนี้
ค่ะ
ทุกวินาทีจะมีคนหัวเราะ ยิ้มล่า และทุกวินาที ในโลกใบนี้ตอนนี้ทุกวินาทีเลย จะมีคนร้องไห้ผิดหวังเสียใจ
อืม
มันมันมันควบคู่กันไปอ่ะ อืม
แล้วตอนนี้คุณนิ่มร้องไห้หรือว่าหัวเราะหรือว่าอะไรอยู่คะ
<laughs> หัวเราะ
อ้าวอ๋อ
หัวเราะ
มีการโชว์ให้เห็นด้วยนะว่ากำลังหัวเราะจริงๆ
<laughs> หัวเราะ
หัวเราะจริงๆนะคะ
หัวเราะ หัวเราะออกมาข้างนอก
จ้ะแต่ในใจไม่รู้
ข้างใน ข้างในค่อยว่ากันนะ
อ่ะจ้ะ
<laughs> มันจะดีขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
อ๋อค่ะ
โทษนะครับ เปิดเพลงกำลังใจหรือยังครับ
เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้น่าจะมีก็กลุ่มอะไรนะครับ ผมจำชื่อกลุ่มไม่ได้
อ๋อ โอเค ชื่อกลุ่มคุณทชาอ่ะงั้นเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าโทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังหน้าไมค์นะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณทชาชื่อกลุ่มเรา
กลุ่มร่มใจนะคะร่มใจแล้วก็เว้นวรรคขอนแก่นนะคะเราก็จะมาชิดแชทกันผ่านรายกลุ่มนะคะ
ค่ะ ใช่เวลาที่ที่เราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนเราก็จะบอกว่า
ทำความรู้จัก อืม ใช่
เราจะไปทำตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
นะคะ ใครที่ต้องการให้เราไปสร้างกิจกรรมให้กับกลุ่มองค์กรหรือที่ไหนก็ตามค่ะ เราไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว แล้วเราก็จะไม่เลี่ยรายของเงินที่ไหนแม้แต่ที่เดียวและแม้แต่บาทเดียว ทุกอย่างถ้ามีค่าใช้จ่ายเราจะล้วงกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาช่วยกันเขย่าเขย่ากันออกมานะคะ
จ้ะ
แต่สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดก็คือกำลังใจให้คนขอนแก่นให้มีกำลังใจเติมเต็ม และให้ทุกทุกที่ทุกมุมของจังหวัดขอนแก่นเป็นมุมที่ดีงาม เป็นมุมแห่งการทำความดีถวายในหลวงของเรานะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเนาะเราจะทำพร้อมๆกันทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่เราผู้หญิงสองคนเนี่ยแหละค่ะที่ขออนุญาตขออนุญาตคิดที่จะทำกลุ่มแบบนี้ขึ้นมา
อืม ดูยิ่งใหญ่เนอะเดี๋ยวจะสู้แบบ
แต่ <laughs> ดูดูดูยิ่งใหญ่แต่จริงๆไม่มีอะไรเลย
<laughs>
<laughs> เรามีใจจริงค่ะ เรามีใจจริงที่จะทำภารกิจนี้
ค่ะ
คือทำไมถึงเลือกจริงๆแล้วคุณผู้ฟังก็แนะนำชื่อเข้ามาเยอะนะ ซึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นเอ่อเติมเต็มกำลังใจนะคะรวมถึงชื่อกลุ่ม เติมใจให้กันอ่านู่นนั่นนี่เยอะมากแล้วทีนี้นุ่มนิ่มมาสะดุดคำว่าอีกชื่อหนึ่งคือกลุ่มล่มใจซึ่งภาษาเหนือเนี่ยแปลว่าร่วมใจ
อืม อืมคุณนิ่มเป็นคนเหนือเหรอคะ
สะ ไม่ค่ะ <laughs> เหรอจ๊ะ
เออหน้าตาเป็นสาวเหนือมากเลยนะจ๊ะ จ้า
เหนือเหนือเหนือเวียงจันทร์ไปนิดนึง
<laughs>
<laughs> เหนือเวียงจันทร์ไปหน่อยนึงนะคือภาษาเหนือคำว่าร่วมใจก็คือแปลว่าร่วมใจร่วมร่วมใจกันทีนี้เราเราเข้าใจอยู่ว่าก็น่าจะชื่อกลุ่มเนี่ยน่าจะชื่อกลุ่มให้เห็นชี้ชัดไปเลยว่าภารกิจเหมือนภารกิจเราว่าเราไปเติมกำลังใจแต่แต่แต่พอเป่ายิ่งฉุกกันไปยิ่งฉุกกันมาให้มีอะไรที่น่าค้นหาอีกสักนิดนึง
อืม อ๋อค่ะ อืม
อ่าเราเลยใช้คำว่าล่มล่มใจอยากให้ทุกคนที่แบบพอได้ยินชื่อนี้เฮ้ยมาแล้วความอบอุ่นถ้าถ้าแดดอยู่ถ้าร้อนอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่มเนี้ยแหละจะกางบังแดดให้คุณถ้าฝนกำลังตกอยู่ล่มใจเนี่ยแหละก็จะก็จะกางให้คุณอ่าเป็นล่มใจ
ค่ะ อืม จ้ะ
อืม
เราจะเป็นร่มของกันและกัน
ใช่ใช่
ต่อให้
แต่เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาใครอะไรได้หรอกนะแต่เพียงแค่ว่าเราจะช่วยพาคุณให้ให้ผ่านพ้นห้วงห้วงเวลาหนึ่งแห่งการผิดหวังแห่งการที่ท้อแท้ถดถอยอ่ะจริงนะเคยไหมเคยเคยที่แบบแวบหนึ่งคิดฉันไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้แล้วฉันพร้อมที่จะไปแล้วฉันอยากฆ่าตัวตายจังเลยอ่ะเคยนะอย่าปฏิเสธว่าไม่เคยนุ่มนิ่มก็อาจจะเคยแวบๆอยู่
แดด อืม ค่ะ อืม หน้าตาสวยๆแบบนี้มีด้วยเหรอจ๊ะ
มีมีมัน
อ๋อ
มันมันจะเป็นจังหวะอารมณ์ชีวิตของมันแต่
ค่ะ